บ้านคีรีวงนะครับถ้าได้ยินสัญญาณแล้วนะครับเชื่อมสัญญาณได้เลยนะครับ ภาพมาแล้วนะครับ
ภาพมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับชาวคีรีวงเสียงยังไม่ออกนะครับ
เสียงยังไม่ออกค่ะ อันนี้เป็นภาพสดไหมเอ่ย
พูดนะครับขอทดสอบอีกครั้ง
ได้ยินเสียงไหมคะ
ทดสอบครับ
ได้ยินเสียงหรือยังคะ
ครับ
ค่ะได้ยินเสียงขอเร่งเสียงอีกนิดนึงค่ะ ได้ยินไหมคะ
เช็คเช็คเช็ค
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหมู่บ้านคีรีวงสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ดินแดนอากาศดี
ยัง เสียงค่อนข้างเบาค่ะเพิ่มเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ที่ นำท่านนะคะ
ทดสอบ
ชมหมู่บ้านOTOPนวัตนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับ แต่เราจะไป แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ เรามาพบกับผู้นำชุมชนกันก่อนนะคะว่าผู้นำชุมชนเรามีนโยบายอย่างไรนะคะ ในท่านแรกเลยนะคะ ท่านแรกจะเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าที่เราเรียกกันว่าผู้ใหญ่ปั๊มนะคะ ความคุ้นเคยกันนะคะ แล้วก็จะมีผู้ช่วยโส นะคะ แล้วก็ผู้ช่วยเวนะคะ ซึ่งเป็นนักพัฒนารุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะท่าน นิพนธ์บุญขันหรือว่า เรียกว่าเคนต้นเนาะมาฟังนโยบายจากท่านก่อนนะคะว่าการที่ OTOP นะคะ OTOP มีเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวได้อย่างไรนะคะ เชิญค่ะ
ครับขอสวัสดีอีกครั้งครับผมนิพนธ์บุญขันธ์ครับเป็นตัวแทนของ กลุ่มOTOPนวัตวิถีบ้านคีรีธรรมครับก็ยินดีต้อนรับเข้า ชุมชนคีรีวงนะครับ OTOPนวัตวิถี บ้านคีรีธรรมนะครับเราก็มีการพัฒนาหลากหลายรูปแบบ นะครับเป็นต้นว่าการพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ การท่องเที่ยวการแปรรูปสินค้านะครับ เรามีรูปแบบของการท่องเที่ยว 2-3 รูปแบบนะครับรูปแบบแรกคือรูปแบบวิถีชีวิตชุมชนเป็นต้นว่าการไปดูกลุ่มอาชีพการไปดูการทำมาหากินกลุ่มอาชีพของชุมชนที่มีชื่อเสียงเด่นๆก็มีกลุ่มลายเทียนผ้าบาติกธรรมชาติครับกลุ่มมัดย้อมผ้าบาติกธรรมชาติและก็กลุ่มลูกไม้นะครับซึ่งผลิตสินค้าประเภทว่า สินค้าจากป่ามาแปรรูปนะครับเดี๋ยว ทางกลุ่มก็จะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มีกลุ่มหนึ่งก็การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับเราก็มีวัดคีรีวงศ์นะครับเป็นวัด ที่เกิดตั้งแต่สมัยตอนต้นรัตนโกสินทร์ครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการท่องเที่ยว เชิงธรรมชาตินะครับเราก็มี น้ำตกวังไม้ปักนะครับเดี๋ยวน้ำตกวังไม้ปักทางผู้ใหญ่ กตาวุฒิจะนำทุกท่านไปท่องเที่ยวนะครับ และก็ช่วงนี้หลังจาก โควิดเริ่มซาซาก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอย เข้ามาเรื่อยๆนะครับ จะ มีอยู่ประมาณไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับช่วงนี้แต่น่าจะคาดว่านะครับคาดว่าน่าจะช่วงเทศกาล ต่างๆน่าจะดีขึ้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมาประมาณว่า ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ประมาณนั้นเลยครับ ก็จริงๆแล้วทางหมู่บ้านของเราก็ได้รับการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ตามที่จะเห็นได้นะครับขอขอบคุณ ทางพัฒนาชุมชนนะครับ พัฒนา ชุมชนอำเภอลานสกาพัฒนาชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับให้การสนับสนุนทางหมู่บ้านของเราเป็นอย่างดีนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับมาเที่ยวหมู่บ้าน ท่องเที่ยวสตวัดวิถีบ้านกิติธรรมขอขอบคุณท่านมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากฟังนโยบายจากท่านสอบตแล้วนะคะ เดี๋ยวกีตาร์นะคะ จะนำทุกท่านนะคะไปเที่ยวหมู่บ้านOTOPนวัตวิถีของเรานะคะ บ้านคีรีธรรมตำบลกำโลนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งกลุ่มแรกนะคะ จะเป็นกลุ่มผ้าบาติกลายเทียมไปพบกับพี่ที่มาพรชัยบุญได้เลยค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มลายเทียนผ้าบาติกธรรมชาติบ้านคีรีวงศ์ครับโดยผมซิมอาทรชัยบุญนะครับที่เล่นก็ตุ๊กแกลายเทียนนะครับ จะพามาชมน้องๆเขากำลัง นำเสนอลวดลายกันอยู่นะครับนี่การ สาธิตการเขียนผ้าบาติกนะครับทุกวันเราจะทำกันอยู่แล้วนะครับ สีด้านหลังนะครับเป็นสีธรรมชาตินะครับซึ่งมันเหมาะกับ ผิวพรรณพวกเรามากๆนะครับ นี่ลวดลายที่น้องๆเขานำเสนอกันนะครับลวดลายที่สร้างสรรค์เกิดจากจินตนาการทั้งหมดนะครับ เสร็จจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับกันด้านใน มีผลิตภัณฑ์ของเรามากมายนะครับตามมาเลยนะครับ ครับผมนี่เสื้อเชิ้ตนะครับหลากหลายหลากสไตล์นะครับเสื้อเชิ้ตหลากหลายหลากสไตล์นะครับนี้แล้วก็มีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับ เป็นชุดเดรสนะครับ เป็น ผ้าผสมนะครับผ้ามัดย้อมกับผ้าบาติกนะครับเนี่ย คู่กันได้เลยนะครับแล้วก็มี เสื้อผู้หญิงหลากหลายนะครับผู้หญิงหลากหลายให้พี่น้องได้ชมได้ชมกันนะครับแล้วก็พาไปดูด้านหลังนะครับ มีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับดูดิ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งกระโปรงนะครับเป็นผ้าอเนกประสงค์นะครับ เป็นกระเป๋า ราคาก็ไม่สูงนะครับ แค่180 บาทเองนะครับ180 บาทซื้อได้สบายๆนะครับ แล้วก็มีหมวกด้วยนะครับหมวกด้วย หมวกสวยๆเก๋ๆนะครับ แล้วก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไป พบกับ พี่ๆน้องๆจากกลุ่มมัดย้อมต่อนะครับเชิญได้เลยนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติบ้านคีรีวงศ์นะคะ ดิฉันนางสาวจุลักษณ์สุทธินะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มหรือว่าน้องกระแตนะคะ กลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติของเรานะคะ จะย้อมผ้าโดยใช้สีธรรมชาติ โดยนำพืชในชุมชนของเราก็คืออาทิเช่นใบมังคุดผักสะตอเปลือกเงาะเปลือกเนียง แล้วก็พืชพวกนี้ค่ะ เราจะนำมาย้อมสีโดยสีที่ได้ก็เป็นสีที่ต่างกันนะคะ อาทิเช่นเหมือนสีส้มๆที่ตากอยู่อะค่ะ เราได้จากใบมังคุดค่ะ สีเทาเราได้จากฝักสะตอส่วนเสื้อที่เราใส่เป็นสีผสมระหว่างฝักสะตอกับใบมังคุดนะคะ กลุ่มของเรานะคะ มีสโลแกนของกลุ่มก็คือผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติดีต่อผู้ผลิตเป็นมิตรกับผู้สวมใส่ค่ะ ไปพบกับกลุ่มต่อไปได้เลยค่ะ กลุ่มลูกไม้ค่ะ
ทดสอบ สาม ทดสอบ ทดสอบ ก็สัญญาณอาจจะขาดหายนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าจะมีการตัดสัญญาณไปแต่ละพื้นที่นะฮะซึ่งของบ้านคีรีวงก็จะมีอยู่3พื้นที่ครับ
สักครู่นะคะโอเคค่ะ
ไม่ได้ยินไปเด้อไม่ได้ยิน
ผมก็เชื่อเลย
ไม่ได้ยิน
นี้ดู
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
ค่ะ แต่สัญญาณยังตัดอยู่ที่นครศรีธรรมราชที่2อยู่นะคะ โอเคค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะกลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติคีรีวงนะคะกลุ่มของเราอะค่ะจะย้อมผ้าโดยใช้สีธรรมชาติทั้งหมดซึ่งพืชแต่ละชนิดที่นำมาย้อมผ้าก็จะเป็นพวกใบมังคุดฝักสตอเปลือกเงาะหัวลูกเนียงอะค่ะเราไปดูฝั่งทางนี้นะคะ ฝั่งทางนี้เนี่ยค่ะเหมือนใบมังคุดนะคะเราจะย้อมได้จาก ย้อมใบมังคุดจะเป็นสีส้มฝักสตอก็จะเป็นสีเทาๆเหมือนเสื้อที่เราใส่อะค่ะส่วนตัวเปลือกมันจะเป็นจะใช้ไปทำพวก ผลิตภัณฑ์โลชั่นอะไรพวกนี้ค่ะและกลุ่มของเราอะค่ะผ่านการ การันตีจากรางวัลจากกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อม ว่ากลุ่มของเราค่ะเป็นสีธรรมชาติ 100% แล้วเรามีสโลแกนของกลุ่มของเราก็คือผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติดีต่อผู้ผลิตเป็นมิตรกับผู้สวมใส่ในสิ่งแวดล้อมค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันถึงใบกลุ่มนะคะ
มาแล้วเหรอ สวัสดีครับ ผมไพโรจน์ นสุวรรณครับ ประธานกลุ่มลูกไม้ครับก็ ขอแนะนำตัวนะครับ เป็นงาน OTOP ที่ว่าทำเกี่ยวกับพวกผลิตภัณฑ์ handmade นะครับ พวกผลิตภัณฑ์ handmade ที่ ไปขายตาม งาน OTOP ต่างๆ ก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องออกขาย ที่ไหนแล้วครับ ก็ขายอยู่ที่บ้าน ก็นี่ก็ต้องขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ทำให้กลุ่มลูกไม้นะครับ ลูกไม้คีรีวงศ์นะครับ ได้มีโอกาสได้ทำผลงานในตรงนี้นะครับ ก็ได้ทำเกี่ยวกับ งาน handmade ต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง ให้ชาวบ้าน นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชุมชนคีรีวงศ์ก็ได้ เข้ามาซื้อของฝากของที่ระลึกนะครับ ก็นี่ก็เราของเราก็มีพวก ผลิตภัณฑ์ handmade นะครับ ใครมาชุมชนคีรีวงศ์แล้วแวะมาที่หมู่บ้านคีรีธรรมนะครับ หมู่ที่10ก็เป็นหมู่บ้าน OTOP นวัตวิถี ทำ ก็ใครที่สามารถเวิร์กช็อปได้นะครับ แล้วก็มาซื้อของฝากของที่ระลึก หยีครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ว่ามี OTOP นวัตวิถีนะครับ ตอนนี้ผมไม่ต้องออกไปขายของข้างนอกแล้วครับ ก็ขายอยู่ที่บ้านอย่างเดียวครับ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ก็อาจเวลาอาจจะเหลือนะครับ ก็ ต้องขอ เรียนเชิญนะครับใครที่มองอยู่ตรงนี้ก็มาชมที่กลุ่มลูกไม้ได้นะครับมาดูผลงานจริงๆของจริงที่นี่นะครับก็ยินดีนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็จะแนะนำให้ไปที่อุราวดีต่อนะครับเพื่อไปดูเกี่ยวกับอาหารพื้นบ้านนะครับของหมู่บ้านของเรานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราดี บ้านเรามาแนะนำ บ้านเราจะมี ภูเขามีลำธารนะคะ มีปลานะคะปลาในลำธารของเราเนี่ย มาจัดเป็นอาหาร ขึ้นโต๊ะได้เลยนะคะ ของเรานะคะจะเรียกว่าปลาพลวงหรือว่าปลาแห้บ้านของเรานะคะแล้วก็มีบอนมิ่นกินแล้วละลายในปากได้เลยนะคะ ต่อไปของเราก็คือเป็นผักบุรากพริก กุ้งสดผัก ก็มีน้ำพริก ผักสดมีลูกตอมีลูกเนียงนะคะทีนี้ก็เป็น ปลา ที่ ต่อไปของเราก็คือ มีผักพื้นบ้านนะคะ เครื่องเคียงมีผักหน่อ เมนูต่อไปของเราก็คือจะเป็นข้าวยำสมุนไพรนะคะข้าวยำสมุนไพรตัวนี้เป็นสมุนไพรในท้องถิ่นที่เราหาในหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะคะก็เป็นข้าวยำพื้นบ้านค่ะ ทุกอย่างเนี้ยเป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะคะ ทีนี้เมนูต่อไปของเราคือเป็นเมนูแนะนำของลูกไม้นะคะก็มีแกงไก่ กับลูกมะเดื่อ หรือว่าลูกเดือยบ้านเรานะคะ นะคะเนี่ย ทีนี้พอเราทานข้าวอะไรกันเสร็จแล้วเราจะมีน้ำสมุนไพรเป็นน้ำ ต้มกันดานหรือว่าน้ำต้มแขก ชื่นใจได้เด็กอก ถูกที่นะคะบ้านเราเนี่ยเป็นอุราวดีโฮมสเตย์เนี่ยค่ะ จะเป็นที่รองรับนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้ามาหมู่บ้านของเรานะคะเสร็จจากนี้เราจะมีแหล่งท่องเที่ยวเข้าไปที่น้ำตกวังไม้ปักค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็สัญญาณทางต้นทางอาจจะขัดข้องสักเล็กน้อยนะครับน่าจะเป็นพื้นที่ที่สัญญาณค่อนข้างจะอ่อนนะครับ
แค่เห็นก็น่าทานแล้วค่ะพี่สิริพงษ์ สัญญาณไม่มีเสียงไม่เป็นไรแค่เห็นภาพก็หิวค่ะ
เรียกว่าภาพสื่อความหมายนะครับ
ใช่ อันนี้น่าจะเป็นเซตข้าวยำมีส้มโอด้วยนะคะ มีผักต่างๆนะคะ อย่างเมื่อกี้ก็จะเป็นไตปลาขนมจีนนะคะ
นั้นที่เห็นชัดเลยนะครับ
งั้นหนูนำ อาหารภาคใต้เนี่ยจุดเด่นก็คือเครื่องเคียงนะคะกับอาหารรสชาติที่จัดจ้านนะคะซึ่งแกงส่วนใหญ่จะเป็นขมิ้นนะคะแล้วก็เน้นด้วยผักสดนะคะ นะคะในภาพก็จะเป็นแกงไตปลานะคะแล้วก็มีผักต้มราดกะทิด้วย
Test 1 2
มีปลาทอดนะคะ
เรียกไปฝั่งคุณเลยนะ
ครับ
ฝากในชีวิตครับฝั่งคุณ
สวัสดีครับ กตาวุฒิจำนะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10บ้านคีรีธรรม อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน เข้าสู่ บ้านคีรีวงศ์ และก็จะมีน้ำตกวังไม้ปัก ที่สวยงาม บ้านดี เขาสวย รวยน้ำตก ยกวัฒนธรรม นำพัฒนา บ้านดีก็คือจะมีพี่น้อง ทุกคน ที่มี จิตใจดี น้ำใจงดงาม และเขาสวยก็จะมีภูเขาล้อมรอบ ทั้งหมู่บ้าน และจะมี ภูเขาหลวง อยู่ในหมู่บ้านคีรีวงศ์ ที่ไหลผ่าน น้ำ จากเทือกเขาหลวงไหลผ่านมาสู่ น้ำตกวังไม้ปัก และใช้หล่อเลี้ยง พี่น้อง ประชาชนภายในหมู่บ้าน ทั้งบริโภคและ อุปโภคและบริโภค ไม่ขาดสายทั้งปี
เช็คเช็ค
กับผมก็จะชวน
เช็ค
พี่น้องทุกคน มาชมธรรมชาติที่น้ำตกวังไม้ปัก กันครับ จะมีพันธุ์สัตว์น้ำ พันธุ์ปลา ปลาแหะหรือปลาพวงมากมาย ครับ
ครับสัญญาณเสียงอาจจะขาดหายไปนิดนึงนะครับตอนนี้ก็มาชมภาพกันนะครับภาพสดๆนะครับ
ค่ะก่อนที่เราจะ สำหรับการเที่ยวเยี่ยมชมบ้านOTOPนวัตวิถีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าทุกท่านนะคะต้องการที่จะมาสัมผัสบรรยากาศด้วยตัวเองนะคะสามารถมาที่หมู่บ้านคีรีวงศ์อากาศดีที่สุดในประเทศนะคะซึ่งจะมีธรรมชาติ นะคะคุณปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะสามารถติดต่อได้ที่ หมู่บ้านคีรีวงศ์นะคะหรือว่าโทร 0867888788 ได้นะคะหรือ Facebook นะคะ ศูนย์การเรียนรู้กลุ่มไม้บ้านคีรีวงศ์นะคะสำหรับวัน อื่นต้องขอขอบคุณ OTOP ของบ้านคีรีธรรมของเราโดยดีมาตลอดนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมมาเที่ยวนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
ค่ะบ้านคีรีธรรมยินดีต้อนรับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็สวัสดีชาวคีรีวงศ์ทุกท่านนะครับ
ค่ะ จากกระทรวงมหาดไทยนะคะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลแล้วก็สวัสดีอีกครั้งค่ะเป็นหมู่บ้านที่น่าเที่ยวมากเลยจริงๆเนี่ย
ครับผม ใช่
ในช่วงบ่ายเนี้ยเราสามารถวางแผนการเที่ยวได้2จุดแล้วค่ะพี่สิริพงษ์เราแวะเที่ยวนครศรีธรรมราชก่อนแล้วลงไปที่ยะลาได้
ใช่ครับ ยะลานะครับ
เป็นสาย adventure นะคะว่า
ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้ที่บ้านคีรีวงศ์นะครับหลักๆเลยก็คือการผนวกเอาในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ
ใช่ค่ะผลิตภัณฑ์เป็น
ไม่ว่าจะเป็นผ้าบาติกหลากหลายสไตล์
ผ้า ใช่ผ้ามัดย้อมนะคะ
ทั้งเสื้อกระเป๋าหมวกนะครับ
กระเป๋าใบละ180เองน่าซื้อมากเลยนะ
ใช่ แล้วก็ผ้ามัดย้อมที่สำคัญก็คือเป็นผ้ามัดย้อมใช้สีธรรมชาติ
ใช้สีธรรมชาติเป็นมิตรต่อผู้ใส่ด้วย
ใบมังคุดนะครับนอกจากมังคุดเนี่ยทั้งลูกสุกมังคุดคัดคือมังคุดอ่อนเนี่ยจะอร่อยแล้ว
ใช่
ใบมังคุดยังมาทำเป็นสีของผ้ามัดย้อมได้ด้วยนะครับ
ถูกต้องค่ะเราสามารถใช้ธรรมชาติทั้งหมดนะคะแล้วก็รวมถึงอาหารนะคะ
เงาะ ลูกเนียงใช่ โอ้โหเมื่อกี้เห็นแล้วเรียกว่าน้ำลายหก <laughs> อาหารพื้นบ้านก็จะเน้นในเรื่องของผักนะครับ
ที่ หิวเลยค่ะ หิวเลยค่ะหิวเลย นะ ใช่ค่ะอาหารใต้นี่เราก็จะขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ารสจัดมีขมิ้นเป็นส่วนประกอบเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็ใช้ผักพื้นบ้านนะคะในการทานคู่กับอาหาร
ถูกต้องนอกจากนั้นแล้วนะครับภาพที่ได้ดูภาพล่าสุดนะครับก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำตกวังไม้ปัก
ค่ะ
หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือเขาหลวงนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ลือชื่อเลยนะครับ
เขาหลวง เขาเห็นเขาให้ถืออาหารไปให้ปลาได้ด้วยปลาเยอะมากแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะในพื้นที่ธรรมชาติว่า
ใช่ครับ
ประเทศไทยเราอ่ะมันไม่ได้มีแค่สิ่งที่ท่านทราบยังมีอะไรอีกมากมายนะคะว่าเอาบางคนไปคีรีวงศ์ไปถ่ายรูปแค่สะพานตรงนั้นแล้วกลับจริงๆแล้วยังมีพื้นที่ท่องเที่ยวอีกหลากหลายนะคะ
ถูกต้องครับ อีกมากมาย
รวมทั้งว่าเป็นสินค้า
ถูกต้อง
พื้นเมืองทำมือนะคะ รวมทั้งสร้างรายได้ เมื่อกี้ทางกลุ่มชาวบ้านก็บอกว่าเขาดีใจที่ไม่ต้องออกมาขายของข้างนอก
เรียกว่าขายของอยู่กับบ้านนะครับ
ขายของอยู่กับบ้านแล้วก็สร้างรายได้ไม่ต้องทิ้งครอบครัวออกไปทำมาหากินข้างนอกนะคะ
ถูกต้อง
แค่นี้ครอบครัวก็อบอุ่น
ถูกต้องเพราะฉะนั้นที่สำคัญแล้วก็คือเมื่อสถานที่ต่างๆเนี่ยเป็นแหล่งหารายได้เป็นแหล่งที่ประกอบอาชีพได้เนี่ย
ค่ะ
ส่งให้เกิดความหวงแหนรักแล้วก็หวงแหนพื้นถิ่นหรือสถานที่
เขา ต้องดูแลท้องถิ่นเพื่อที่เป็นการสร้างรายได้ให้กับเขาเขาก็ไม่อยากไปไหน
ใช่ เรียกว่าถ้าพูดชาวบ้านเรียกว่าอู่ข้าวอู่น้ำนั่นเองนะครับ
ใช่ไม่มีใครอยากทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองนะคะทุกคนก็ต้องดูแล
ใช่เพราะฉะนั้น ใช่ครับ
พื้นที่ตัวเอง แล้วก็พยายามเขาก็ต้องแข่งขันพยายามสร้างสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามา แต่ก็ว่าไม่ใช่ที่ว่าจะให้ทำลาย
ใช่ครับ
เขาก็ต้องดูแลรักษาให้มันยั่งยืนคงอยู่
เพราะเป็นแหล่งทำมาหากิน
ใช่ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ตามมาก็คือในเรื่องของการรักษาธรรมชาติอย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
การดูแลผืนป่าดูแลธรรมชาติต่างๆรวมถึงการพัฒนาเรื่องของผลิตภัณฑ์อาชีพต่างๆอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ พัฒนา ถูกต้อง ใช่คือเราไม่อยากให้มองว่า OTOP เป็นของเชยของล้าหลังนะคะ มันเป็นความ modern นะคะ
ใช่ครับ
ที่ว่าณตอนนี้เนี่ยจะเห็นวัยรุ่นส่วนใหญ่ใส่เทรนใส่เสื้อมัดย้อมกัน หรือไม่กางเกงลายช้างอย่างเงี้ยกลับมาใส่แล้วหรือว่ากระทั่งว่า
ใช่
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็ไปเที่ยวเช็คอินกันเป็นเทรนด์เหมือน
ถูกต้อง โดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยของเราเนี่ยรณรงค์กันมายาวนานแล้วในเรื่องของการสวมใส่ผ้าไทยนะครับ
นี่ไงคะผ้าไทยใส่ให้สนุกดูว่ามันไม่จำเป็นที่ว่าต้องใส่แล้วดูแก่ดูเชย เราเอามา
มันจะมีอีกช่วง
mix and